ขวัญนะคะ จากเขาค้อซีเล็คชั่นก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะว่าได้อะไรมาบ้าง เขาเป็นแบรนด์ที่แบบขายน้ำผึ้งแล้วก็เป็นสินค้าออร์แกนิกนะคะ โอ้ เฮ้ยเอาจริงๆนะเหมาะกับการเอาไปให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คือเอาไปห่อเป็นกระเช้าดีๆนะ เหมาะเลยเหมาะเลย ใครที่กำลังมองหาของขวัญอยู่นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก นี่น่ารักอ่ะน่ารัก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จะทานให้อร่อยเลย มีน้ำผึ้งด้วย เดี๋ยวสำลีจะเอาไปใส่ในกาแฟ โอ้ดูดิ เพื่อนบอกว่า ดูอะไรจ้า ยังไม่เห็นอะไรเลยจ้า ขอร้อง นี่นะคะ น้องนอน นี่นะคะ น้องนอน นี่ค่ะ เดี๋ยวสำลีเอานี้ออกก่อน เอ้า แมวตีกัน เฮ้อย่าตีกันลูก <laughs> วุ่นวายมากนะแต่ละวัน นี่เลย มาดูกันว่ามีอะไรมั่ง อุ้ย แมวตีกันอ่ะ ได้ยินไหม
คนหนีเลย มีคนเข้ามาดูหนึ่งคนเมื่อกี้
เขามีนี้ด้วยนะ การ์ด เขามีการ์ดบอกว่า จะกินทั้งทีต้องดีให้สุด เอ้ย น้ำผึ้งที่ได้มาเนี่ยสำลีได้มาสามน้ำผึ้งเลยนะ น้ำผึ้งจากดอกไม้ป่า น้ำผึ้งดอกลิ้นจี่ แล้วก็น้ำผึ้งดอกลำไย ก็คือเดี๋ยวเอามาทำกาแฟนะคะ นี่ แล้วก็มีนี้ด้วย สเปซผลไม้นะคะ มีสตรอเบอรี่แล้วก็ส้ม1ช้อนโต๊ะ 10 แคลอรี่ ไม่เติมน้ำตาล แล้วก็ไม่แต่งสีและกลิ่นสังเคราะห์นะคะ แพ็กเกจของตัว เนี่ย แพ็กเกจของตัวน้ำผึ้งก็แบบนี้เลยนะ แล้วก็เวลาใช้งานก็คือเขามีอันนี้ เลอะมันก็ไม่ต้องเลอะนะ ดีเหมือนกัน ให้ดูชัดๆ นี่นะคะ เดี๋ยวสำลีจะต้องเอามา create ทำเป็นเมนูแล้ว นี่ แล้วก็มีแยมนะคะ เป็นแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ สำลีคิดว่าน่าจะเป็นแก้วแน่เลย ใช่หรือไม่ ใช่แล้วเป็นแก้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ น้องหลอดแบบนี้นะคะ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ น่าเอาไว้ใส่กาแฟนะ สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่เฮ้ยมีคนมาคอมเมนต์บอกสำลีใน TikTok บอกว่าเคยลองน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่หรือยังอร่อยเหมือนกันคือยังไม่เคยลอง ใช่ไหมเรายังไม่เคยลองเนาะดอกลิ้นจี่ จริงๆผึ้งเขาไปกินดอกไม้หลายดอกอยู่เหมือนกันใช่ปะ คือเหมือนว่าเขาก็เลี้ยงแบบให้ผึ้งไปกินดอกลิ้นจี่ดอกลำไยอะไรเงี้ยใช่ไหมคือเราอะคุ้นเคยกับดอกลำไย แต่ว่าดอกลิ้นจี่ไว้เดี๋ยวมาลองทำกาแฟ ก็ประมาณนี้นะคะมา unbox ให้ดูว่าได้อะไรมาบ้าง ขอบคุณนะคะเขาค้อซีเล็คชั่นสำลีจะทานให้อร่อยเลย บ๊ายบายค่ะวันนี้มาแค่นี้